ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีคำถามเข้ามาว่า ถ้าเรามีแค่มือถือเครื่องเดียว สามารถเริ่มเทรดทำกำไรกับ Olymp Trade ได้ไหม โดยมีต้นทุนอยู่ที่ ห้าร้อย บาท อยากทำกำไรให้ได้ สี่ถึงห้าร้อย ต่อวันต้องทำยังไงบ้าง โดยในคลิปนี้นะครับก็จะมีคำตอบให้นะฮะสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง M Trader Trick อยู่กับผม แอด M นะฮะ อย่างที่ได้เกริ่นไปวันนี้เราก็จะมาดูกันว่า ถ้าเรามีแค่มือถือเครื่องเดียว สามารถเริ่มเทรดทำกำไรกับ Olymp Trade ได้ไหม โดยก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นเทรดนะครับจำเป็นต้องมีบัญชีเทรดกันก่อนนะฮะ ก็สามารถดูได้ที่ลิงก์รายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าที่คอมเมนต์ปักหมุดเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้ ก็กดเข้าร่วมตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อย ก็สามารถสร้างบัญชีเทรดได้แล้วนั่นเอง โอเค หลังจากที่เพื่อนๆนะครับมีบัญชีเทรดกันแล้ว ก็สามารถไปดาวน์โหลดแอป Olymp Trade ผ่านทั้ง App Store แล้วก็ Play Store กันได้เลย โดยพิมพ์คำว่า Olymp Trade เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เลือกอันแรกตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งกันให้เรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าในส่วนของ iOS ได้มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาหรือยังนะครับ เพราะว่ารอบก่อนได้มีการนำแอปออกไปพัฒนานะครับ จึงไม่สามารถค้นหาเจอได้นะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ระบบ iOS นะครับว่าตอนนี้ยังสามารถค้นหาเจอหรือไม่นะครับ ถ้าค้นหายังไม่เจอนะครับผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปในลิงก์ดูนะครับ ว่าสามารถดาวน์โหลดได้หรือยังนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วยรหัสผ่านที่เราใช้สมัครกันช่วงแรกเข้ามากันได้เลยนะครับ ก็จะเจอหน้าตาลักษณะแบบนี้ โดยก่อนที่เราจะไปเซตค่าหรือว่าตั้งค่ากันนะครับ ผมขออธิบายสั้นๆให้เพื่อนๆคนใหม่ที่ยังไม่รู้ว่า Olymp Trade ทำกำไรได้ยังไงนะครับ ซึ่งการทำกำไรบน Olymp Trade นะครับก็เป็นการคาดการณ์เวลาล่วงหน้านะครับ ว่าเวลาหลังจากนี้อีกหนึ่งนาทีข้างหน้ากราฟจะวิ่งไปในทิศทางไหนนะครับ โดยที่เราก็สามารถคาดการณ์ทั้งกดขึ้นแล้วก็กดลงได้นะครับอ่าอย่างตอนนี้นะผมก็จะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอ่าผมก็จะทำการกดซื้อขึ้นตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็รอให้ระยะเวลาเส้นตรงนี้เนี่ยวิ่งให้จบสูงกว่าจุดที่ผมกดซื้อขึ้นนะครับ ผมก็จะได้กำไรก็เหมือนกับในออเดอร์นี้นะครับ ผมกดซื้อขึ้นตรงนี้เนี่ยแล้วก็กราฟนะครับวิ่งขึ้นไปจบในส่วนจุดนี้เนี่ยผมก็จะสามารถทำกำไรได้นั่นเองนะฮะซึ่งให้เพื่อนๆสังเกตในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือยอดเงินลงทุนของเรานะ ก็คือมุมขวาล่างตรงนี้นะครับ เมื่อกี้นะครับเราก็คาดการณ์โดยใช้ สิบ ดอลลาร์นะครับ หรือว่า สิบ เหรียญนะ ซึ่งผลตอบแทนคู่นี้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าถ้าเราชนะเราก็จะได้กลับมา แป ปดจุดห้าศูนย์ เหรียญนะครับบวกกับต้นทุนของเราก็คือ สิบ เหรียญนะฮะแต่ถ้าเราแพ้นะครับเราก็จะเสียในส่วนของ สิบ เหรียญตรงนี้ไปนั่นเองนะครับก็รูปแบบนี้นะครับเป็นการคาดการณ์ราคาระยะสั้นนะครับหรือว่าการเทรดแบบ fix time นั่นเองนะฮะโอเคทีนี้เรามาดูในส่วนของการตั้งค่าเครื่องมือที่เราจะใช้เทรดวันนี้กันนะครับว่าจะใช้ในส่วนของอ่าตัวไหนอะไรกันบ้างนะฮะทีนี้อย่างแรกเลยนะครับตอนนี้นะของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของกราฟเส้นอยู่แบบนี้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนในส่วนของกราฟเส้นกันก่อนนะครับก็ให้ไปเลือกในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นในส่วนของเวลาด้านบนตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็สังเกตดูนะฮะมันก็จะมีในส่วนของกราฟโซนแล้วก็แท่งเทียนญี่ปุ่นแล้วก็เป็นแท่งนะครับแล้วก็ไฮเกนอาชินะครับซึ่งเราก็จะใช้ในส่วนของแท่งเทียนญี่ปุ่นในการเทรดนั่นเองนะครับก็ให้เลือกอ่าแท่งเทียนญี่ปุ่นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแท่งเทียนนะครับก็ยังเป็นห้าวิอยู่นะครับเราก็จะเลือกเป็น หนึ่ง เอ็ม นะครับหรือว่าหนึ่งนาทีตรงนี้นะครับที่เราจะใช้เทรดกันนั่นเองนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆอย่าลืมตั้งค่านะครับก็คือในส่วนของระยะเวลาในการเทรดนั่นเองนะก็คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นห้าวิอยู่ถูกไหมครับซึ่งแท่งเทียนของเรานะครับก็ตั้งค่าไปเป็นหนึ่งนาทีเรียบร้อยนะครับหรือว่า หนึ่ง เอ็ม นะฮะเพื่อนๆนะครับก็มาเลือกตรงนี้นะครับจากห้าวิตรงนี้เนี่ยก็ให้เลือกในส่วนของอ่าจับเวลาตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่หนึ่งนาทีแบบนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของเวลาหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็ time frame ของเราที่ใช้ก็คือหนึ่งนาทีเหมือนกันนะครับก็จะได้ตรงกันนั่นเองนะฮะทีนี้นะครับก็จะมาตั้งค่าในส่วนของเครื่องมือกันนะครับก็ให้เลือกมาในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือเครื่องหมายที่เหมือนกับสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นในส่วนของ indicator เด้งขึ้นมาให้เลือกนะฮะตัวแรกที่เราจะใช้กันนะครับก็คือในส่วนของ เอส เอ็ม เอ นะครับก็ให้ติ๊กเข้าไปเลยซึ่งเมื่อเราติ๊กเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีตัวเลขในส่วนของ ยี่สิบ ตรงนี้นะครับก็ให้คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก ยี่สิบ ตรงนี้นะครับให้เป็น ห้า อย่างนี้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับผมก็จะใช้ประมาณสีเหลืองนะครับแล้วก็ความเข้มนะฮะก็อยู่ระดับกลางนั่นเองซึ่งหลังจากที่เราเลือกตัวแรกเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพิ่มเครื่องมือตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่ตัวที่สองนะ อี เอ็ม เอ หลังจากที่เราติ๊กเข้ามาแล้วนะครับก็เหมือนกันเลยนะเปลี่ยนจากค่า ยี่สิบ ตรงนี้นะครับให้กลายเป็น หก นั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะใช้ค่า หก ตรงนี้เป็นเส้นที่สองนะครับแล้วก็ผมก็จะใช้สีม่วงนะครับแล้วก็ระดับความเข้มก็อยู่ระดับปานกลางเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะผมก็ใช้ในส่วนของ อี เอ็ม เอ เช่นกันนะครับก็ให้เลือกเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้มาปรับเลือกสีนะครับผมก็จะใช้ในส่วนของสีแดงนะครับแล้วก็ความหนาของเส้นนะครับผมก็ปรับให้สุดตรงนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งค่ามาตรฐานหรือว่า period ตรงนี้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยนนะครับก็ใช้ค่าเดิมได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของเส้นสุดท้ายของเราอ่าทีนี้เมื่อเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการหาจังหวะกดซื้อขึ้นแล้วก็ซื้อลงตรงจุดไหนกันบ้างนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปชมคลิปของวันนี้นะครับ ก็มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับสำหรับวิธีการเข้าออเดอร์ด้วยเส้นค่าเฉลี่ยเบื้องต้นสำหรับวิธีการเข้าออเดอร์ของเรานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับในส่วนของ pattern ขาขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับในส่วนของ pattern ขาลงนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของ pattern เทรดขาขึ้นกันก่อนนะครับ ว่าต้องดูอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่ผมได้ย้ำไปนะ ต้องดูเทรนให้ออกก่อนนะครับ ซึ่งอย่างในรูปนี้นะครับ ผมก็ใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยทั้ง สาม เส้นเข้ามาช่วยในส่วนของการดูเทรนนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เก่งเรื่องเทรนนะฮะ ก็ใช้แค่เส้นค่าเฉลี่ยดูเทรนก็ได้นะครับสำหรับการเทรดด้วยเทคนิคนี้นะครับ อ่ามันดูยังไงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆโฟกัสแค่เส้นเดียวก่อนนะครับ ก็คือเส้นสีแดงนะครับ หรือว่า อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งเส้นนี้นะผมก็จะใช้ในการแบ่งเทรนนะ ถ้ากราฟอยู่ด้านบนนะครับ แปลว่าช่วงนั้นนะกราฟกำลังไต่ระดับขึ้นนะครับ อ่า หรือว่าเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ แต่กลับกันนะครับ ถ้ากราฟอยู่ด้านล่างของเส้นสีแดงนะ ผมก็จะมองว่ากราฟช่วงนั้นครับกำลังวิ่งลงนะครับ หรือว่ากลับตัวเป็น downtrend นั่นเองนะฮะ อย่างในภาพนี้นะครับ เรารู้แล้วว่ากราฟช่วงนี้นะครับเป็นเทรนของอะไรนะครับ ก็กราฟกำลังไต่เป็นเทรนขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่าเส้นหลักหรือว่าเส้นสีแดงเราอยู่ต่ำกว่ากราฟช่วงนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยให้เพื่อนๆสังเกตอีก สอง เส้นนะครับ ซึ่งผมก็จะเรียกเป็นเส้นรองนะครับ ก็คือเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ อี เอ็ม เอ หก นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้ สอง เส้นนี้นะครับใช้เป็นการ confirm ว่ากราฟช่วงนั้นๆเนี่ยมีแรงจริงๆนะครับ โดยผมก็จะดูลักษณะการตัดเส้นแดงขึ้นไป แล้วก็มีลักษณะการทำขนานเฉียงขึ้นไปนะฮะ ถ้าเกิดว่ากราฟมีแรงที่ดีนะครับ ลักษณะ สาม เส้นนี้เนี่ยก็จะเรียงกันนะครับ เริ่มจากสีเหลือง สีม่วง แล้วก็สีแดงนั่นเองนะครับ ผมก็จะใช้การดูประมาณนี้นะฮะ อย่างที่สองนะครับ ดูแท่งเทียนประกอบนะฮะ ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตในส่วนของแท่งกลืนกินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวเอกเลยนะสำหรับในเทคนิคนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเกิดแท่งใหญ่หรือว่าแท่งกลืนกินลักษณะนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนับย้อนหลังไป ห้า แท่งนะครับ ก็เหมือนในรูปนี้เลยนะครับ เมื่อนับย้อนหลังไป ห้า แท่งแล้วนะครับ ลักษณะของแท่งนะฮะ ก็อยู่ด้านบนของแนวเส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็ เอส เอ็ม เอ ของเราลักษณะแบบนี้ถูกไหมครับ โดย ห้า แท่งนี้นะผมก็จะดูในส่วนของ volume นะครับ แล้วก็เนื้อเทียนนะครับ ให้ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็เกิดแท่งใหญ่ของเราตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นแท่งกลืนกินของ ห้า แท่งนี้ถูกไหมครับ ซึ่งนั่นก็แปลว่าช่วงนี้นะครับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่า volume ตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นเทรนขาขึ้นสูงนะครับ ผมก็จะรออีกแท่งหนึ่งนะครับ ก็ให้รอเป็นแท่งย่อนะครับ หรือว่าเป็นแท่งพักตัวอีกหนึ่งแท่งนะครับ เพื่อที่จะให้ราคาได้พักตัวแล้วก็สามารถขึ้นไปต่อได้อีกหนึ่งแท่งนั่นเองนะครับ ก็เมื่อเกิดแท่งย่อแล้วก็แท่งพักตัวลักษณะนี้แล้วนะ ผมก็รอจังหวะนิดนึงนะครับ แล้วก็กดเทรดขึ้นทันทีในแท่งถัดไปได้เลยนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆบางคนนะอาจจะมีคำถามในใจนะฮะว่าทำไมต้องมีแท่งย่อนะครับ หรือว่าแท่งพักตัวก่อนที่จะกดเทรดขึ้นถูกไหมครับ ซึ่ง จากที่ผมได้ backtest มานะฮะหลากหลายเดือนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเกิดแท่งใหญ่ปุ๊บเนี่ยแล้วก็นับย้อนหลังห้าแท่งนะเหมือนกับ pattern นี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่รอแท่งย่อนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองกดขึ้นแท่งถัดไปเลยนะครับหลังจากที่เกิดแท่งใหญ่เนี่ยเพื่อนๆก็จะแพ้ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยจากที่ลองมานะครับต้องอรอให้มีแท่งย่อก่อนครับมักจะดีกว่านะครับเพราะว่าลักษณะของราคานะเมื่อขึ้นไปสูงมากๆแล้วนะครับราคานะต้องมีการย่อลงมานิดนึงนะครับหรือว่าย่อเพื่อพักนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเทรนจริงๆนะครับหรือว่ามีแรงซื้อที่ดีนะครับราคานะมักจะขึ้นไปต่อได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ทำการรอให้เกิดแท่งย่อนะครับหรือว่าแท่งพักตัวให้ราคา ลงมาก่อนนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการกดขึ้นนั่นเองนะฮะโอเคนะครับอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่าง pattern ในการเทรดขาขึ้นนะครับหรือว่าหาจังหวะในการกดซื้อขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวอย่างการเทรดขาลงกันบ้างนะครับสำหรับการดู pattern ขาลงนะครับก็ดูคล้ายๆขาขึ้นเมื่อกี้เลยนะครับเพียงแค่สลับด้านกันนั่นเองนะฮะก็อย่างแรกเลยนะครับเปิดกราฟมานะครับต้องดูเทรนของกราฟให้ออกก่อนนะฮะอ่าอย่างจังหวะนี้เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับอ่าเทรนหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นเทรนขาลงนะครับซึ่งก็สามารถใช้ในส่วนของเส้นค่าเฉลี่ยอ่าเส้นสีแดงนี้ในการดูนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับถ้าเส้นค่าเฉลี่ยสีแดงนะอยู่ด้านบนของกราฟลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะมองว่ากราฟช่วงนี้เนี่ยกำลังไต่ระดับลงอยู่นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยดูในส่วนของสองเส้นนะครับหรือว่าเส้นรองของเรานะเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ อี เอ็ม เอ หก นะครับก็มีลักษณะการไต่อยู่ด้านล่างเส้นสีแดงลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คือเฉียงลงลักษณะแบบนี้นะครับก็ถือว่าเข้าเงื่อนไขนะครับของรูปแบบของเทรนขาลงนะฮะแล้วทีนี้อย่างที่สองนะครับรูปแบบแท่งเทียนนะฮะอย่างในภาพนี้นะครับรูปแบบแท่งเทียนนะก็ค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะเกิดแท่งใหญ่กลืนกินนะครับแล้วก็นับย้อนหลังไปห้าแท่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแท่งนี้นะครับมีลักษณะการเรียงราคากันใกล้เคียงกันนะฮะแต่เพื่อนๆสังเกตในส่วนของแท่งที่หนึ่งนะครับแท่งที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแท่งที่กระชากลงมาเพื่อเป็นเทรนขาลงจริงๆแล้วนะฮะซึ่งเราก็จะใช้ฐานราคาตรงนี้นะครับผมก็จะตีแนวให้เพื่อนได้เห็นภาพนะครับฐานตรงนี้เนี่ยถ้าแท่งสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยไม่สามารถลงไปต่ำกว่าฐานนี้ได้นะครับหรือว่ามีลักษณะที่ใกล้เคียงกับฐานนี้เนี่ยก็แปลว่าเราสามารถใช้ได้นะครับก็พูดง่ายๆนะครับราคานะไม่สามารถเบรกลงไปต่ำกว่าจากแนวนี้ได้นั่นเองนะครับก็ราคาตอนปิดนะครับมีราคาที่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับผมก็นับเป็นห้าแท่งย้อนหลังนะครับซึ่งก็มีลักษณะการขนานไปกับเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ อี เอ็ม เอ หก ของเราลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเกิดแท่งใหญ่กระชากลงมาหรือว่าสามารถชนะในส่วนของแนวทั้งห้านี้ได้นะครับก็เกิดแท่งใหญ่แท่งนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ รอแล้วนะครับรอให้เกิดแท่งย่อนะครับหรือว่าแท่งพักตัวแท่งหนึ่งนะฮะเมื่อมีแท่งพักตัวแล้วนะครับผมก็ทำการกดซื้อลงในแท่งถัดไปได้เลยนะครับก็เหมือนกับในออเดอร์นี้นะฮะผลลัพธ์สุดท้ายนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับในส่วนของตัวอย่างในการกดซื้อลงนั่นเองนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มเทรดกันจริงๆนะครับก็ต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนั่นเองนะฮะโดยถ้าเพื่อนๆจะฝากเงินนะครับก็กดไปที่บัญชีของเราตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีส่วนของ pop-up บัญชีของเราทั้งหมดนะที่เราใช้เทรดเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะใช้บัญชีในส่วนของ ที เอช บี นะครับหรือว่าไทยบาทในการเติมเงินให้เพื่อนๆได้ดูนั่นเองนะครับก็กดฝากเงินตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะซึ่งหน้านี้นะครับก็จะเป็นการฝากเงินของเรานั่นเองนะครับก็จะมีให้เลือกนะจำนวนเงินฝากตรงนี้นะครับก็คลิกเข้าไปดูนะฮะเริ่มต้นเลยนะครับทางระบบนะครับก็จะเซตอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนั่นเองนะครับแต่เราก็จะฝากขั้นต่ำเลยนะครับก็คือห้าร้อยบาทนะครับซึ่งเมื่อผมใส่สามร้อยไปเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตดูนะครับตัวหนังสือสีแดงตรงนี้เนี่ยทางระบบนะครับก็จะบังคับนะฮะฝากขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะครับผมก็ใส่ห้าร้อยบาทนะครับหรือว่ากรอกจำนวนเงินลงตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็กดยืนยันนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของวิธีการชำระเงินนะฮะก็คลิกเข้าไปนะครับซึ่งก็มีหลากหลายวิธีเลยนะครับแต่วิธีที่ง่ายที่สุดแล้วก็ที่ผมแนะนำณตอนนี้เลยนะครับก็คือในส่วนของตรงนี้เลยนะครับ คิว อาร์ Payment นะฮะก็ให้เพื่อนๆคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะอ่าเมื่อเราเลือกวิธีการชำระเงินได้แล้วนะครับกดต่อไปตรงนี้นะฮะทางระบบนะครับก็จะพาเรามาเจอหน้านี้นะครับก็คือเป็นการยืนยันการชำระเงินของเรานั่นเองนะครับก็สามารถกดยืนยันได้เลยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็รอให้ทางระบบโหลดแป๊บหนึ่งนะครับก็จะขึ้นในส่วนของรายละเอียดให้เรามากรอกอีกทีนึงนะครับก็คืออ่าช่องแรกตรงนี้นะครับหมายเลขเอกสารตรงนี้นะผมก็จะใช้ในส่วนของหมายเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะครับก็กรอกลงไปได้เลยนะฮะแล้วก็ชื่อแรกตรงนี้นะครับเป็นชื่อจริงของเรานะครับที่เราใช้เปิดบัญชีธนาคารนะครับก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็นามสกุลนะครับก็เหมือนกันนะครับพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะตัวแรกนะครับเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ตัวถัดมานะครับเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับซึ่งหลังจากที่เรากรอกข้อมูลแล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะครับก็สามารถกดดำเนินการชำระเงินต่อได้เลยนะครับซึ่งหน้านี้นะครับทางระบบนะครับก็ได้มีการขึ้น คิว อาร์ Code มาลักษณะแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถชำระเงินได้เลยนั่นเองนะครับผมก็จะแคปหน้าจอในส่วนของหน้านี้เอาไว้นะเพื่อที่จะไปสแกนผ่านในส่วนของบัญชีธนาคารของผมนั่นเองนะครับหรือว่าผ่านบนแอปมือถือนะครับซึ่งผมก็จะใช้ในส่วนของ เอส ซี บี นะครับหรือว่า เอส ซี บี Easy App ตรงนี้นะครับก็กดคลิกเข้าไปได้เลยนะฮะต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับในส่วนของแอปธนาคารนะไม่สามารถอัดวิดีโอหน้าจอได้นะผมก็เพิ่งรู้ตอนที่เติมเงินเสร็จนะครับก็หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้าไปที่หน้าแอปธนาคารแล้วนะครับผมก็จะถ่ายรูปให้ดูเนาะก็คือเพื่อนๆก็เลือกตรงที่สแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยนะครับก็เลือกในส่วนของรูปภาพที่แคปหน้าจอไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ สามารถกดชำระเงินได้เลยนั่นเองนะครับอ่าเมื่อเราสแกนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาดูในส่วนของหน้าแอปเทรดของเราได้เลยนะครับอย่างของผมเนี่ยสแกนจ่ายปุ๊บเนี่ยเข้ามาดูในส่วนของหน้าแอปนะครับก็เงินก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือห้าร้อยบาทตรงนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าสแกนจ่ายปุ๊บเนี่ยก็เข้าปั๊บเหมือนกันนะครับไม่ได้ช้าอะไรนะฮะ สำหรับจังหวะแรกนี้นะครับเปิดกราฟมานะครับก็ทำการกดซื้อขึ้นไปก่อนหนึ่งออเดอร์นะครับแล้วก็รูปแบบกราฟนะก็มีการย่อลงมาอีกนะผมก็ทำการกดย้ำไปอีกหนึ่งออเดอร์นะก็คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะฮะซึ่งจังหวะนี้นะครับก็ทำการออกไปทั้งหมดสองออเดอร์นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็เข้ากับเงื่อนไขการเทรดนะอย่างแรกเลยนะครับรูปแบบของเทรนนะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับถ้าดูแค่นี้นะรูปแบบเทรนนะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับก็คือสามเส้นของเราตรงนี้เนี่ยก็มีการอยู่ด้านล่างกราฟแบบนี้นะครับแล้วทีนี้รูปแบบแท่งเทียนนะฮะก็ประกอบไปด้วยแท่งเทียนแข็งแรงก็คือแท่งเขียวแข็งแรงตรงนี้นะครับกระชากขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับแนวตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวก่อนหน้านี้นะครับที่แท่งเขียวสามารถเบรกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ผมก็รอให้มีแท่งย่อพักนะครับก็คือเป็นแท่งแดงโดจิตรงนี้นะย่อพักอย่างสวยเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นขึ้นแท่งใหม่ปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการกดซื้อขึ้นนะครับแต่ว่ากราฟนะครับก็มีการย่อลงมาอีกนะผมก็ทำการกดย้ำไปอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในช่วงแรกนะครับ จังหวะที่สองเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับขึ้นแท่งใหม่ปุ๊บก็ทำการกดขึ้นปั๊บแบบนี้เลยนะฮะซึ่งรูปแบบแล้วก็ pattern นะครับก็เหมือนกับกราฟก่อนหน้านี้เลยนะก็คือรูปแบบการกดซื้อขึ้นนั่นเองนะครับเส้นค่าเฉลี่ยสามเส้นของเรานะอยู่ด้านล่างของกราฟแล้วก็มีแท่งแข็งแรงกระชากขึ้นมาจากแนวนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังห้าแท่งนะครับก็ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับในส่วนของเนื้อเทียนนะแล้วก็มีแท่งย่อพักด้วยนะจังหวะนี้นะครับก็คือแท่งเขียวเล็กตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการกดซื้อขึ้นในแท่งถัดไปก็คือแท่งปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะสำหรับในออเดอร์นี้ อ่าเรามาดูรูปแบบการเทรดลงกันบ้างนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็เปิดกราฟมานะครับทำการกดซื้อลงเลยนะฮะซึ่งถือว่าเปิดมาเจอช้าไปนะฮะแต่ก็ยังสามารถเทรดได้นะครับเพราะว่ารูปแบบแล้วก็ pattern ของกราฟเนี่ยเข้ากับแนวทางเทรดในการกดซื้อลงเลยนะครับก็คือรูปแบบของเทรนนะครับสามเส้นของเรานะก็อยู่ด้านบนของกราฟแบบนี้นะแล้วก็มีการขนานไต่ลงมากับกราฟนะครับแล้วก็ในส่วนของรูปแบบแท่งเทียนนะฮะค่อนข้างชัดเจนนะครับมีแท่งแข็งแรงนะก็คือแท่งแดงตรงนี้นะกระชากลงมาจากแนวนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะฮะตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจุดเนื้อเทียนต่ำแล้วก็บริเวณจุดปิดเนื้อเทียนสูงตรงนี้เนี่ยก็มีความใกล้เคียงที่จะใช้เป็นกรอบราคาอ้างอิงนะครับแล้วก็มีในส่วนของแท่งแดงแข็งแรงนะกระชากทะลุกรอบลงมาได้นะครับผมก็ใช้ในส่วนของแท่งนี้อ้างอิงในการทำลายกรอบก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็รอให้เกิดแท่งย่อนะก็คือแท่งย่อพักเป็นแท่งเขียวตรงนี้เนี่ยเนื้อเทียนเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแท่งแข็งแรงตรงนี้เนี่ยก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็เปิดมาเจอจุดนี้เนี่ยแล้วก็ทำการกดซื้อลงนะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นในช่วงแรกนะครับ จังหวะนี้นะเปิดกราฟมานะครับก็ทำการกดซื้อขึ้นก่อนเลยนะฮะก็ถือว่าเปิดมาเจอนะครับก็ช้าไปนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะยังสามารถกดเทรดได้นะเพราะว่ารูปแบบ pattern ต่างๆนะครับก็เข้ากับเทคนิคแนวทางในการซื้อขึ้นเลยนะฮะซึ่งจุดเข้าซื้อจุดนี้เนี่ยผมก็ดูในส่วนของแท่งเทียนอ่าแท่งนี้ก่อนนะครับก็ลงมานะครับแล้วก็เกิด rejection นะมีการดีดราคาขึ้นไปนะแล้วก็ผมก็เปิดมาเจอพอดีนะครับแล้วก็ระยะเวลายังเหลือนะครับก็ทำการกดซื้อขึ้นนะครับโดยกำหนดเวลาเทรดหนึ่งนาทีนะครับให้จบภายในแท่งถัดไปนะครับก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะสำหรับในจังหวะนี้ อ่าแล้วก็มาถึงจังหวะสุดท้ายของในคลิปนี้กันแล้วนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็เปิดกราฟมานะครับแล้วก็ทำการกดซื้อขึ้นไปก่อนในส่วนของออเดอร์แรกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการเพิ่มในส่วนของยอดเงินนะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะแล้วก็อ่าดูสถานการณ์กราฟนะครับมีการย่อลงมาอีกนะผมก็ทำการกดย้ำลงไปอีกหนึ่งออเดอร์นะครับก็เป็นสองออเดอร์นะสำหรับในส่วนของจังหวะอ่าสุดท้ายนี้นะครับซึ่งจังหวะนี้นะครับก็เป็น pattern การเทรดขาขึ้นของเราเนาะก็ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเพื่อนๆเห็นแค่นี้นะครับก็น่าจะเห็นภาพกันพอสมควรแล้วนะครับในส่วนของรูปแบบเทรนนะครับแล้วก็รูปแบบแท่งเทียนนะก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับมีแท่งแข็งแรงนะกระชากขึ้นมาจากแนวนะครับแล้วก็มีแท่งย่อพักนะเป็นแท่งแดงตรงนี้เนี่ยแล้วก็ผมก็เปิดมานะครับเจอแท่งนี้นะมีการเกิด rejection ตรงบริเวณในส่วนของแนว เอส เอ็ม เอ แล้วก็ อี เอ็ม เอ แบบนี้นะครับแล้วก็ทำการกดซื้อขึ้นโดยการกดย้ำไม้นั่นเองนะครับก็คือออเดอร์แรกนะเป็นประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทนะครับแล้วก็ออเดอร์ที่สองเป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อให้จังหวะนี้เนี่ยถึงยอดเป้าหมายที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือเทรดให้ได้ หนึ่งพัน บาทในวันนี้นะครับซึ่งการเดินเงินแบบนี้ผมก็ชอบใช้อยู่เป็นประจำนะครับก็คือเป็นการรักษาต้นทุนนะไม่ให้เสียหายเยอะไปกว่านี้นะครับหรือว่าลงท้ายด้วยจำนวนเต็มนะครับอย่างไม้แรกเนี่ยก็คือเป็นเศษนะครับผมก็ทำการเปิดออเดอร์ไปก่อนนะครับแล้วก็ไม้ที่สองนะครับหนึ่งร้อยบาทนะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมก็จะใช้ในส่วนของจำนวนเต็มในการเทรดในส่วนของไม้ที่สองนะครับซึ่งออเดอร์แรกนะครับเจ็ดสิบเอ็ดบาทนะก็สามารถชนะมาได้นะแล้วก็ในส่วนของออเดอร์หนึ่งร้อยบาทนะครับก็สามารถชนะมาได้เช่นกันนะครับค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะสำหรับในจังหวะนี้ สำหรับผลลัพธ์เทรดของวันนี้นะครับก็เทรดไปทั้งหมดเจ็ดออเดอร์ต้นทุนห้าร้อยบาทซึ่งวันนี้นะครับเราก็โชคดีนะกราฟเป็นไปตามเทคนิคของเราทั้งหมดเลยก็สามารถชนะได้ทั้งหมดทุกออเดอร์นะครับก็บวกกำไรมาประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับหรือว่าทำกำไรกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากต้นทุนนะฮะ โดยทีนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาถอนเงินทั้งกำไรแล้วก็ต้นทุนของวันนี้ให้ได้ดูว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเพื่อนๆถอนครั้งแรกหรือว่าไม่เคยถอนเงินมาก่อนเลยนะครับก็ให้เลือกตรงมุมขวาบนตรงนี้แล้วก็จะเห็นเมนูขึ้นมานะครับก็ให้เลือกไปที่ถอนเงินแล้วก็รอโหลดนิดนึงหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้ามาหน้านี้นะครับให้เลือกเพิ่มวิธีการชำระเงินซึ่งตอนแรกของผมนะครับฝากเข้าไปด้วย คิว อาร์ Payment ตรงนี้ก็ให้เลือกไปที่ช่องเดิมที่เราฝากเข้ามาตอนแรกนะครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้ให้เลือกธนาคารของเราที่ใช้ฝากซึ่งก็จะมีหลากหลายธนาคารเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรุงไทย เอส ซี บี กรุงเทพกสิกร ที ที บี กรุงศรี ซี ไอ เอ็ม บี เพื่อนๆนะครับก็เลือกธนาคารที่ใช้ฝากเข้ามาตอนแรกได้เลยนะครับอย่างของผมตอนแรกที่ฝากเข้ามานะครับก็ใช้เป็นของ เอส ซี บี นะครับก็เลือกอันที่สองแล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคารสิบหลักของเราลงไปแล้วก็หมายเลขเอกสารตรงนี้นะครับก็ให้ใส่เป็นเลขบัตรประชาชนของเรานะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยตรงชื่อแรกตรงนี้นะครับให้ใส่ชื่อจริงของเราเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็นามสกุลนะครับก็ใส่เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะฮะหลังจากที่เรากรอกข้อมูลแล้วแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องอะไรหมดแล้วนะครับก็ให้กดดำเนินการต่อได้เลยซึ่งทางระบบนะครับก็พามาหน้านี้นะครับก็คือการกรอกจำนวนเงินนะครับที่เราจะถอนนั่นเองอย่างของผมวันนี้นะครับรวมก็สามารถถอนได้ทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันแปดบาทจุดเจ็ดสิบ สตางค์นั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับก็สังเกตตรงนี้นะฮะตั้งแต่ยอด ห้าร้อย บาทขึ้นไปถึงจำนวนเงินที่จะถอนได้นะครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้นะครับถ้าต่ำกว่า ห้าร้อย จะถอนได้หรือไม่นะครับผมก็ยังไม่เคยถอนต่ำกว่านี้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าระบบขึ้นมาแบบนี้เนี่ยน่าจะไม่สามารถถอนได้ต่ำกว่า ห้าร้อย หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะถ้าใครเคยถอนต่ำกว่านี้นะครับหรือว่าถอนต่ำกว่า ห้าร้อย นะครับก็สามารถพิมพ์มาบอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะครับหลังจากที่เรากรอกจำนวนเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถกดถอนเงินได้เลยโอเคนะครับมาถึงหน้านี้นะแปลว่าเราสร้างคำขอถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รออย่างเดียวเลยนะครับว่ายอดเงินจะเข้าตอนไหนนะครับซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถดูรายละเอียดการถอนเงินได้จากในส่วนของเมนูถอนเงินนะก็จะมีในส่วนของรายละเอียดของเรานะครับขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยซึ่งอันนี้นะครับที่ผมถอนไปเมื่อกี้เนี่ยยอด หนึ่งพันแปดจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับวันที่ สิบสี่ มิถุนายน เวลาก็ประมาณ อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ หรือว่าประมาณ สามทุ่มสิบห้า นาที เดี๋ยวเราก็จะมารอดูกันว่ายอดตรงนี้เนี่ยจะเข้าธนาคารของผมนะครับช่วงเวลาไหนกันนะฮะ
A few minutes later.
โอเค ตอนนี้นะครับมือถือของผมเนี่ยก็มีการแจ้งเตือนเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ไปดูที่แอปธนาคารนะ เอส ซี บี Easy นะฮะ ดูตรงธุรกรรมของฉันตรงนี้ แล้วก็สแกนนิ้วเข้ามาดูนะครับยอดเงินได้มีการโอนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็บวก หนึ่งพันแปด บาทจุดเจ็ดสิบ สตางค์นั่นเองนะครับก็ตรงกับยอดที่เราสั่งถอนไปนะเวลาก็ประมาณสามทุ่มสามสิบเอ็ดนะฮะเราสั่งถอนไปเมื่อเวลาประมาณสามทุ่มสิบห้านาทีถูกไหมครับวันเดียวกันเลยนะก็คือสิบสี่มิถุนายนนะก็ใช้เวลารอเงินนะครับบวกลบก็ประมาณสิบหกนาทีนั่นเองนะครับซึ่งวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะไม่ได้รอนานอย่างที่เพื่อนๆหลายคนกังวลนะครับโดยผมก็แนะนำว่าถ้าจะถอนเงินออกจริงๆนะครับก็ให้ถอนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ช่วงเวลาราชการจะดีที่สุดนะครับถ้าถอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยเพื่อนๆนะอาจจะต้องรอนาน สองถึงสาม วันกว่าเงินจะเข้านะฮะเพราะว่าติดในส่วนของวันหยุดนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากๆนะครับที่ผมอยากบอกเพื่อนๆก่อนเลยนะก็คือจำเป็นต้องยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์นะครับก็ใช้เป็นในส่วนของข้อมูลส่วนตัวของเราได้เลยนะครับก็ให้ยืนยันเสร็จสิ้นทุกช่องนะครับหรือว่ามีเครื่องหมายขีดถูกแบบนี้นะครับก่อนที่เพื่อนๆจะทำการฝากแล้วก็ถอนเงินนะเพื่อที่จะเป็นการยืนยันว่าเรามีตัวตนจริงๆนะครับเวลามีปัญหาอะไรนะครับก็จะได้ติดต่อในส่วนของ support ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมยืนยันตัวตนก่อนนะครับค่อนข้างสำคัญมากๆนะเป็นยังไงกันบ้างพอที่จะเห็นภาพกันบ้างแล้วนะครับซึ่งจากคำถามถ้าเรามีแค่มือถือเครื่องเดียวสามารถเริ่มเทรดทำกำไรกับ Olymp Trade ได้ไหมโดยมีต้นทุนอยู่ที่ห้าร้อยบาทอยากทำกำไรให้ได้ สี่ถึงห้าร้อย ต่อวันสามารถทำได้ไหมผมตอบตรงนี้เลยสามารถทำได้นะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างด้วยนะเช่นอันดับแรกก่อนเลยนะครับในส่วนของสภาพจิตใจ mindset ต้องผ่านนะฮะหรือว่าต้องมีอารมณ์อยากเทรดสมองโล่งปลอดโปร่งนะครับไม่เครียดอย่างที่สองเงินลงทุนควรใช้เงินลงทุนที่เป็นเงินเย็นถึงแม้เราเสียไปนะครับก็จะไม่มีผลกระทบในชีวิตนะฮะอย่างที่สามเลยนะครับต้องเข้าใจในส่วนของตลาดนะครับว่ามีได้มีเสียเหรียญย่อมมีสองด้านนะครับยิ่งตลาด binary option เนี่ยที่เราจะเน้นเทรดสั้นนะฮะก็จะมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับเมื่อเราทำความเข้าใจสามข้อนี้แล้วเรามาดูในส่วนของปัจจัยอย่างสุดท้ายเลยอย่างที่สี่เรื่องของเทคนิคแล้วก็การบริหารจัดการเงินทุนนั่นเองนะครับอย่างเทคนิคในวันนี้เนี่ยผมก็ใช้ในส่วนของเทคนิคเทรดตามเทรนโดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยแล้วก็ชุดแท่งเทียนอย่างง่ายส่วนการบริหารเงินทุนนะครับซึ่งผมก็จะตั้งเป้าชนะสามในสองนะครับก็จะได้กำไรนั่นเองหรือว่าถ้าแพ้สองไม้ติดนะผมก็จะหยุดเทรดหรือว่า stop loss นะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นปัจจัยพื้นฐานที่เพื่อนๆต้องเคลียร์ตัวเองให้เข้าใจก่อนเทรดนะถ้าเพื่อนๆมีครบทุกข้อนะเป้าหมายวันละ สี่ถึงห้าร้อย ต่อวันนะครับก็ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจเริ่มต้นเทรดก็สามารถดูรายละเอียดเปิดบัญชีใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามข้อสงสัยตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์ถามกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปสไตล์แบบนี้นะผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ